อ่ะอันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมจอนเดียร์กันแบบ เน้นๆเลยเนาะ คลิปที่แล้วตรงนี้ยังเป็นภูเขาอยู่เลยครับ เพราะว่าน้ำมาไม่ถึง บิ่งบิ่งนี้เขาให้แมคโครมาลอกนาครับ เอาดินไป แล้วส่วนเราได้ผลประโยชน์ก็คือบิ่งนา อ่ารูปกลับครับรูปกลับ เนี่ยดันน้ำเราจะเห็นเร็วนะครับว่า ถ้าตรงไหนมันสูงนี่น้ำก็จะไม่ถึงครับเนี่ยเราจะรู้แบบนี้ แบบนี้เวลาปราบนานี่ชอบครับ ดูง่าย ถ้าดินแห้งนี่เรา ถ้าปราบธรรมดา โอ้ดูยากนะครับว่าเสมอไม่เสมอ ถึงจะดูเสมอแต่เวลาทำนาไปนี่ บางที่ก็สูงนะครับบางที่น้ำก็ขัง แต่ถ้าลักษณะอย่างนี้ปราบน้ำนี่ ถ้าจะเอาจริงๆแบบสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แบบนี้ ได้แบบแน่นๆเลยนะครับ อ่าถอยมา อ่านิดหน่อย ทำอะไร ฝั่งนี้ดินแข็งนะครับ ฝั่งที่ ติดเมื่อกี้โอ้โหขนาดคนลงไปนี่ยังครึ่งหน้าแข้งครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนี่นิ่มจริงๆนะครับเสียง เอาจริงๆนี่เวลาทำงานนี่เหมือนรถไฟฟ้าครับ เสียงนี่โคตรนิ่มเลยครับ ไปยังไงต่อ เนี่ยมาทำอะไรไว้เนี่ยดู โอ้ เดี๋ยวน้ำมาถึงแล้วครับเมื่อกี้ยังเป็นแบบ พื้นที่แถวนี้ยังสูงอยู่นะเมื่อกี้ ก็จะน่าจะดันตรงนี้ไหม อ่ะย่ำดูก่อนนะครับ โอ้ดินนุ่มๆนิดนึง โรตารี่นี่พังจนแบบไม่รู้จักซ่อมแล้วนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนี่ พังแล้วพังอีกครับตอนนี้ฝานี่ทะลุหมดแล้วนะครับ อ้าวอ้าวรอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดโอ้ กลัวครับกลัว เนี่ยที่จริงมีรถมาแล้วสองคันนี่ไม่น่าจะกลัวครับลงไปเลย เนี่ยพอมีสลิงทำเป็นกลัว เงี้ยครับท่านผู้ชม ตอนปีที่แล้วผมไปกับนายหัวแดงนี่ กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปดเหมือนกันเนี่ย นายหัวแดงนี่ลงอย่างเดียวนะครับไม่สนใจนะครับแบบ อะไรยังไงคือติดดึงติดดึงอย่างเดียวนายหัวแดงโอ้โห ปีที่แล้วแกติดอยู่สองรอบครับ นาน้ำนี่แกจะวิ่งก่อนผมเลยเพราะว่ารถผมหนัก เคยเอาแกดึงเนี่ยมันดึงไม่ขึ้นเนาะตั้งแต่คลิป สองปีที่แล้วมั้ง ได้จอห์นเดียร์คันนี้แหละไปดึง แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดึงไม่ขึ้นครับแต่นี่ดึงขึ้นสบายเลย แถวนี้เละดี ตีได้สบายแล้วแถวนี้ ฝั่งนั้นก็ ไม่ใช่หญ้านะเขียวเป็นข้าวด้วย <laughs> อ่าเขาจะบดแถวนี้ให้มันละเอียดไปเลย ฝั่งข้างบนเอาไว้ก่อน ถ้าลงโรตารี่ลงหมดนี่รถนี่จะวิ่งไม่ไปนะเพราะว่ามันดึงรถโรตารี่เราจะขุดขุดโคลนลงไปเลย อืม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 เห็นไหมวิ่งบ่อยวิ่งบ่อยเริ่มแล้ว <laughs> อืมหลุมสอง แหมแถวนี้เห็นไหม มองง่ายๆนะครับ วิ่งบ่อยๆรถก็จะเริ่มเป็นหลุม แต่ถ้าติดแล้วเราไม่ค่อย ฝืนเท่าไหร่นี่เวลาดึงก็จะง่ายครับ ติดแล้วฝืนนี่ดึงยาก อ่าคลิปต่อไปเดี๋ยวมาพาชมเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็เหลืออีกเยอะนะครับฝั่งนั้น เนี่ยเหลืออีกประมาณโอ้ เกือบงานแล้วมั้ง กำลังดันเล่นเนาะเดี๋ยวเอาเอานี้เอาไว้เป็นคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้จบที่ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ก่อน ดูครับเขาจะทำอะไร <laughs> อ่าเออเรียบร้อย <laughs> โอ้ เกือบเกือบ <laughs> เกือบมีช็อตเด็ดอีกแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยวิ่งบ่อย โอ้ไปแล้วครับกลัวแล้วครับไปแล้ว <laughs> โอ้ โอ้น่าจะลงมาด้วยกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว เรามาชม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็เผื่อจอห์นเดียร์เขาลงมาช่วยเนาะเมื่อกี้เกือบจมครับพี่น้องเนี่ยตรงเนี้ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ